สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่กุดใหญ่เนาะเพื่อที่สิมาตามเอาตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่กุดใหญ่เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่งวดที่แล้วเนาะก็ได้เข้าตัวกลับของปู่เนาะงวดนี้เราก็มาเอาตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายกับปู่กุดใหญ่อีกเนาะว่าปู่สิ คัดเน้นให้เฮาเหลือตัวใดเนาะสิฝันเน้นให้เฮาตัวใดวงกลมเป็นตัวใดเนาะเฮากะ ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้เนาะเอา FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะเอาสำหรับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่กุดใหญ่พร้อมๆกันเลยเนาะ
การค่ะ
อ่าเจริญพร
กราบ
กราบ
ลูกอ่าอ่า
นมัสการปู่
นมัสการครับ
อ่าเจริญพร
ครับไอซี่มาตามโค้งสุดท้ายท้ายสุดครับปูบานนี้
อ่าอ่า อืมรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
อืม
งวดนี้สิเอาแตกบนล่างได้บานปูงวดนี้
แตกบนล่าง
งวดเมื่อกี้เฮาแตกตรงๆเขาไปแล้วว่าสิเอาบนล่างเกือบสามโตได้ปูงวดวันหนึ่งบานงวดนี้สิเอาสามโตให้ได้ได้บัดนี้
อืม โอ้ย สุยน้อยเดียวนะว่างั้นสุย
สุย
สามศูนย์ห้าออกสี่ศูนย์ห้าดิปู
อืมอืมสุยแอนสุยนั่นแหละ
สุยหน่อยเดียว
เอาสรุปเลย
จ้ะปู
สรุปเลยเนาะปู
น้อยๆแค้นๆไปเลยปู
อืม
เอา
สรุป
สรุ
โอ้ลายมือปูคืองาม
โอ้ย
บ่ธรรมดาเด้อลายมือปู่
ก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ปู่ก็คือปู่เนาะปู่
สรุป เด่นบ่
จ้ะแต่เด่นวิ่งให้น้ำปู เด่นเลขวิ่งวิ่งไว้บางหนึ่งเลขวิ่งกับเขาเด้อเอาตัว
อ่า
เด่น
เด่นเลยได้ปู
งามอีหลีเนาะลายมือปู่
เด่นวิ่ง
นั่น
อืม
วิ่งสอง
โอ้ยวงกลมทันทีเม็ดเดียวอีกต่างหาก
ป้า
อืมวิ่งรถ
บ่รอสารเนาะปูเนาะ
เอา
ผู้มักวิ่ง
ชัดเจนไปเลยเนาะวิ่งเม็ดเดียว
เอาสรุปมาเนี่ย
เลขสรุป
นั่น
สองเก้า
มันบ่ออกหลายตัวเนาะปูเด็กมันบ่
น้อยออกตัวเดียวนะร้าน
น่ะเห็นบ่
สองเจ็ด
นั่น
สองแปด
เอากับพี่น้อง FC
นั่น
สี่หางแขนแขนไป
สี่หาง
เอาฟันดูปูบันฟันเน้นฟันทุ่งให้
สอง
FC ดูปู
ซอแดงซอแดง
วงกลม
เอาสอแดงให้ปู
มาตัวแดงมา
ซอแดงวงกลม
แต่ว่าออกได้ว่าคู่ตัวอะไรเยอะนี่
ครับ
ครับแต่ว่าอั่น
แม่น
บ่ถือเข้า
อยากให้ผู้วงกลมเป็น อยากให้ผู้วงกลมเป็นการส่วนตัวซื้อ
โอ้ ขีดไว้ก็ได้หรอก
ครับขีดไว้ก็ได้ผู้
ชอบส่วนตัว ครับของปู
ชอบส่วนเอาเปิดไม่ลายเปิดนี่ได้ผู้เฮ็ดผู้เป็นนี่นะนี่
ดึงออกก็แล้วปู
แจ้งเดียวเนาะ มาลูกไม่ตัวนี้
ครับ
ชอบส่วนตัว
ครับนั่นแล้วจวด
จวด
สาม
นั่น
นั่น
เก้ากับสองเจ็ด
เอา
สามตัวว่าให้บ่ปู
สามตัว
เอาสิเอามันแตกได้ปูหวยวันหนึงมันสุย
ครับ
นั่นบ่
เนาะ
อื
ยาก
เอาเขียนเขียน
ม
บาด
จักสองหางสามหางเลยเป็นหยังปูฝากตอน FC ทางช่อง
เอา
แปดสอง
นั่น
นั่น
เก้า
โอ้งามปู
อืมงามเด้อ
แปดสองเก้านี่งามเลยปู
อืมบาดนี้ก็เอาอีกอยู่บ่
เอาอีกแน่ปู
เอาอีกจับใน
หืม
เดี๋ยวแต่ปูแล้วค่ะ ปูสิให้จักหาง
มันเสียวหลายตัวเถอะ แต่ตัวนี้ก็ฟันธงมันเลยบ่หยัง
เออ
ว่าปูก็พอใจปูหือ
สามเก้า
อืม
เอา
เอ
มักแหงอัน
ครับ
า
ปู่หืออันเป่ากุ้งก็ได้
อืม
นั่นเบิ้งรีโมทครับสำหรับปูกุดใหญ่เพิ่นเพิ่นถือรีโมทแล้ว
อัตลักษณ์เอกลักษณ์
เอเอกลักษณ์ของปู่
เอกลักษณ์
สิ
ตัวจริงเสียงจริง
กุดใหญ่เนาะ
สิว่าปูว่ามีอันไม้บรรทัดบ่แม่นพี่น้องเป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะเนาะ
ถ้าถ้าบ่เห็นปู่จับรีโมตก็บ่แม่นปู่กุดใหญ่เนาะ FC
เอา เอาไปให้ FC ดู
เอาครับ
อืม
เอาเบิ่ง
ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ค่ะ
อืม ไม่ว่ากัน
เอาแคปหน้าจอเด้อครับหน้าทางตัวเลขครับ
อืม
FC เฮา
แนวทางแนวทางลูกหลาน
ครับ
ยัง
อืม
ครับแนวทางตัวเลขของปูคุณใหญ่สุดสรุปโค้งสุดท้ายเลยว่ะท้ายสุด
มีเท่านั้นแหละ สรุปมาแล้วอืม ถือกระถือบ่ถือรอบไหม
เด่นวิ่งสองเม็ดเดียวครับ
เอา
ต้นต้น
เป็นชุดบนล่างเด้อพี่น้องย้ำว่าเป็นบนล่างกลับด้วยนะจ๊ะเอาเขียนก่อนเด้อปู
ครับ เด่นวิ่งเม็ดเดียว
เอาเขียนเนี่ย เขียนใต้ๆก็ได้ตัว
เดี๋ยวอันเพิ่นสิถามอีกเด้อปู
แขนแขน
เป็นบนล่างบอที่บอรอ
ไว้มันก็จักแหลมก็บอกว่าได้แล้วเนาะ
แล้วแต่สิพิจารณาเนาะปูเนาะ
ครับเนี่ย มันมีบนล่างเนาะปูเนาะ
เออใส่ปัญญาเอา
ใส่ปัญญาเอาติ
เออ เออบอกเขาบ้าระดับปานนี้ยังสิบ่เข้าใจมันก็โพดแล้วเว้ย
เนาะปูเนาะ
แมนอยู่ปู
ชัดเจนปานนี้แล้วเนาะปู่เนาะ
มีได้ปูมีได้ปู
มีที่ปู
เออ
ขนาดเขียนให้เพิ่นยังถามอีกได้ปูว่ากลับไหมได้ปู
มันก็ธรรมดาละอันแล้วบุญวาสนาไปมันเนาะ
อยากกลับก็กลับเนาะบ่มักกลับก็บ่ต้องกลับ
กูบ่เคยเด็กใหม่ เด็กใหม่
อืมเพิ่นเขาเขาจะเขามาเบิ่งที่ปู
บ่แม่น
เออเออก็ธรรมดาละเอามันชัดเจนชัวร์
อืมโอ้ย วิ่ง
กลับด้วยนะจ๊ะ
สองเม็ดเดียวแขน
เอ้
เอาพี่น้องกลับด้วยนะจ๊ะ
ยเอาพี่น้องเอา
ครับ
อ่าแอดมินเพิ่นเฮ็ดให้
ๆเอา
เอาแคปหน้าจอเอาเด้อ
ชัดเจนแล้ววันนี้
FC ทุก
อ่า
ครับ
คนเนาะ
อ่า
ครับชุดสองตัว ครับก็สิมีสองเก้าสามเก้าสองเจ็ดสองแปดแต่ว่าปูมักส่วนตัวก็คือสามเก้ากับสองเจ็ดแล้วก็ชุดสามตัวบนครับก็สิมีอยู่สองหางแค่นั้นแขนๆนะครับแปดสองเก้าสามเก้าสามแล้วก็เป็นย้ำว่าเป็นบนล่างเด้อครับ เลขสี่หางเลขสี่ตัว อย่าลืมกลับด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับ
วิ่งเด้วิ่งเด้เด้
โอ้วิ่งวิ่งนะ
เลขวิ่ง
เออออกกำลัง
คะเนาะวิ่ง เด่นวิ่งสองตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่ง
แลน
แคนแคนครับโค้ง
บนล่างนะคะเนาะ
สองตัวเดียวแขนแขน
สุดท้ายท้ายสุดเด้อครับ
เอาบานนี้ปู ลืมได้บานนี้ปู ลืม
ลืมหยัง
ลืมถามว่าฝันดีบ่
โอ้ยฝันดีแล้วเนาะอืม
เออเนาะลืมถามว่าปู่ฝันบ่
ฝันเห็นปลาคอใหญ่เห็นว่าเรียก
ฝันดีบ่
อ่าฝันดีนั่นล่ะ
เข้าเขา
ฝันว่างในบันปู
แต่ว่า ฝันเป็นอันเป็นเขาเอาเหล็กอัน คือยังงามสะพานลอยทางด่วนเขาเป็นงามมันสิเนาะปูนบางแง่เขาเสียบลงดินนะสิแหม
โอ้ ค่ะ
เสียบคืองามนั่นก็ที่ปูไปนั่งสันเขาอยู่หม้องงามมันให้ยืนตึงสูง
โอ้ยสันเข่าเข่าดิปูเรียกเข่าดิ
อ๋อ
ว่าสันเข่ากับเข่ายิงหันแล้ว
โอ้ยนั่งสันเขาอยู่ถึงงามมันนั้นเขา
ว้าย บ่แม่นสิแตกทั้งบนทั้งล่างเลยบ่น้อเข้าฮอดสามตัวพุ่นบ่น้อบัด
เออ เอาเฮ็ดคืองามเลยก็ติกมาสิเนาะเป็นงามรองรับอันแผ่นพื้นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาเสียบยืดลงแม่นบ่ล่ะบาดออกไงๆปูก็ลอยลงไปไปไปนั่งสันเขาอยู่งามมันแหม่
ค่ะ โอ้ยฝันว่าได้สันเข่านี่เพิ่นว่าเรียกเข่าดิ
ครับ
ฝันฝัน
ปู
ครับ
อือนั่นล่ะว่าโอ้กูคือสิมาสันเขาอยู่จั่งซี้สูงแต่ว่าซั่น
โอ
อื
้
มถือว่าเป็นเป็นเป็นฝันดีเนาะปูเนาะ
เออ
อ่าถือว่าฝันดี
ครับฝันดีแล้วล่ะปู่คันว่างสัน
เนาะเออ ดีก็สาธุนั่นล่ะอือ
เข้าอีกแล้วล่ะปู่คันว่างสันเห็นว่างวดก้อนปู่ฟาดฟันมาไปใส่เบ็ดได้ปลาคอใหญ่
เออเออ จังว่า อืม
ครับ
ก็ได้อีหลีงวดนี้ฝันว่าได้กินข้าวบัดปูฝันสันว่าได้ขสันข้าว
อืม แต่ว่ามันสิหาซื้อยากอยู่เดะเลขซุมนี้
จ้ะปู
มันก็เข้าซุมเลขอันบวกลงมานี่หมดนั่นล่ะแต่สรุปออกมาก็ชุดเก่าหั่น
อืม
เอา
แต่หลุดออกมา
ยังสิหาซื้อได้อยู่บ่น้อ
ครับปู
สรุปโค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วเด้อ
ปู่
นั่นล่ะ
FC ครับจากปู่กุดใหญ่เฮา
ก็เลขอยู่ในหั้นหมดนั่นล่ะ
ค่ะอ่าสุดท้าย
เอา
อยู่ในสี่โตนี่ละเนาะปู่เลข
นี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทาง
ผู้วางซั่น
แม่น
นะคะเนาะ
ครับผม
ออกแท้ละงวดนี้เนาะ
ค่ะ
สาธุครับปู
สาธุค่ะ
อาเจริญพรลูกหลานเออเออร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงอ่าเอาสวัยโชคดี
สาธุเด้อปู่
FC ก็ได้
สาธุ
ครับ
เออ
ค่ะ
ผมสาธุ
อ่า
สาธุคร
ครับ
สาธุ
เอั
บ
อ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหวังว่า FC คงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณากันแล้วสำหรับตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของปู่กุดใหญ่เนาะตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่นี่ก็บ่มีหลายหางเนาะแล้วก็วิ่งวิ่งสองเม็ดเดียวเนาะบนบนล่างเนาะแล้วก็ประกบคู่ให้เฮาสี่คู่สี่หางเนาะก็จะมีสองเก้าสองเจ็ดสองแปดแล้วก็สามเก้าเนาะปู่ก็มัก สองเจ็ดกับสามเก้าเนาะวงกลมไปที่สองเจ็ดกับสามเก้าเนาะอ่า FC ท่านใดเนาะที่ถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่กุดใหญ่ประจำงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2565 นี้เนาะเอา FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในเด้อ FC สาวลาวทุกคนเนาะเพื่อที่สิเป็นกำลังใจให้กับสาวลาวได้หาคลิป ได้หาตัวเลขแนวทางเด็ดๆดีๆ มาฝาก FC ทางช่องเฮาเนาะอ่า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถึกหวยถึกเบอร์กันทุกทุกคนเนาะขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเนาะสำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เนาะอะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะสบายดี。